สวัสดี ตอนบ่ายสาม ตอนบ่ายสามฝนตก ฝนตกหนักมาก ตกทุกวันเลยนี่ ทะเลก็มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนจะบอกว่าหิวข้าวต้องไปหาข้าวกินนะ เนี่ยดูทะเลนะ ฝนตกพายุเข้าภาคใต้นะคะทุกคน อากาศแบบนี้เลยเพิ่งเคยเจอฝนตก 3-4 วันติดอะ แล้วเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ ทุกวันน่ะทุกคน โอ้ มันไปไหนไม่ได้เลยจ้ะที่รัก <laughs> นี่ขับรถไปกินข้าวนะ ไปเที่ยวไหนไม่ได้เลย ก็คงได้ไปแค่กินข้าว แล้วก็ จะไปเซเว่นแล้วก็จะไปดูว่ามีร้านกาแฟไหนเปิดจะได้นั่งชิลๆหน่อยคงชิลไม่ได้แล้วเนี่ย มาพร้อมฝนเลยมีอาดู เว้ยฝนตกฝนตกฝนตก <laughs> ดูเห็นละอองฝนในต้นมะพร้าวป่ะ ดูดิ ละอองฝนบรรยากาศดีอยู่แต่ฝนตก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารนะคะ ไม่มีที่ไปแล้วเนื่องจากว่าร้านส่วนใหญ่ปิดตอนฝนตกนะคะ ฝนตกที่หาดบ้านกูด3วันแล้วค่ะ ตกตลอดวันด้วยทุกคน เราก็เลยต้องมากินข้าวที่ครัวคุณยุนะคะ หาดบ้านกูดนะคะ ติดทะเลเลย นี่คือบรรยากาศตอนฝนตกนะคะ ร้านอาหารเนี่ยริมทะเลเลย วันนี้ อากาศดี บอกเลย ไม่มีแดดอะ แล้วก็ไม่มีของกิน หิวข้าว น้องเบียร์ น้อง <laughs> รอข้าว ดูดิ ดูท่านั่งเพื่อน รอข้าวเหรอคะ หิวข้าวแล้ว น้องหิวข้าว น้องหน้าใหญ่มากเลย อยู่ที่ทะเล มืดตื้อๆเลย เมนูง่ายๆวันนี้นะ ปลาอินทรีพริกแกงราดข้าวนะทุกคน น่ากินอ่ะ อร่อย มาเที่ยวทะเลแต่กินไข่เจียว เอ้ยแต่มันเป็นกุ้งนะ น่ากินน่ะ ดูใหญ่ๆ กินฟินๆนะ กินข้าวแล้วนะทุกคนหิวมากเลยอ่ะ แล้วก็ดูทะเลไป กินแล้วก็ดูทะเล ก็ได้อยู่ ทุกคนพาทุกคนมาเดินทะเลยามเย็นตอนฝนตกด้วย คิดถึงทะเลอ่ะ เพราะว่าอะไรไม่ได้มาเดินตั้งหลายวัน เพราะฝนมันตก เนี่ยก็ยังปล่อยๆอยู่ มาดูน้ำทะเลนิดนึง เนี่ยกางร่มมานะเนี่ยกางร่มมา พายุเข้าแหละภาคใต้เนี่ยพายุเข้าแล้ว คลื่นแรง น้ำนิ่งแต่คลื่นแรงไปเราเดินไปทางนู้น เดินนี้ไหม ไป หนาว อุ้ยหนาว เป็นการเที่ยวทะเลที่หนาวขนลุกด้วยแล้วก็กางร่มมาชมหาด ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว